ครับพี่น้อง
ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนครับ
สวัสดีครับ
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
แม่อาบน้ำอยู่จ้ะ อ๋อแม่อาบน้ำอยู่ว่ะลูก
มื้อนี้ครูเพิ่นมาเยี่ยมครับ ครูจากโรงเรียนมัธยมโพนค้อครับ
ค่ะ
ครูที่สอน
เขา
ช่วง
จ้ะ
มสามครับ มสอง มสาม ช่วงมต้น มื้อนี้มาถึงจังหวะพอดีเลยครับ อยู่บ้าน
เอาบ่คะ
ครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้อยู่ เมื่อวานอยู่ขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
เอาเห็นแต่ในเพจ
ครับ แสดงว่าเบิ่งคลิป ถ้าเบิ่งคลิปก็สิรู้อยู่ว่าอยู่ไสอยู่ไสนะครับ ต้องติดตามตลอด
เอา จ้ะ
ครับ เอาน้ำมาให้เพิ่นกินหน่อยมา
อิงไปไหนลูกงานยุ่งอยู่ว่าช่วงนี้
ยุ่งอยู่จ้าช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดฤดูกาลก็ ส่วนมากก็จะเป็นงาน ทางโทรทัศน์ ทางงานซ้อมงานหยังเนี่ยครับ งานอยู่โดมงานเวทียังบ่ทันได้ขึ้น
ค่ะ
เพราะว่า
ออกพรรษาพุ่นเนาะ
ครับ ก็สิบ่ถึงออกพรรษาดอก เพิ่นสิเปิด เปิดเดือนหน้าเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วก็อีกวงหนึ่งเพิ่นสิเปิดสิ้นเดือนนี้ครับ
จ้ะ
เพิ่นเฮ็ดสองวง
พี่อุ๋งอิ๋งพี่อุ๋งอิ๋งสวยไหมพี่อุ๋งอิ๋งสวยขึ้น
ไม่ไปดูอยู่
พี่อุ๋งอิ๋งสวยขึ้น
ไม่ได้เจออยู่ใช่ไหม
บ่คือเก่าบ่แนวมึง
<laughs> เห็นเดือนสุดท้ายไปเล่นอยู่ยังซูมเนาะ
ครับ
อยู่หน้าเวที
คือหยับเข้ามาทางในแหน่เป็นหยังครับมันร้อนเดะ พัดลมอยู่ไส
ได้ได้
เดี๋ยวนี้สอนอยู่หม้องเก่าอยู่บ่ครับ
แม่ค่ะอยู่มัธยมอยู่นี่ล่ะคือเก่า
คือเก่าเนาะ
จ้ะ
ครับ ครับครูจาก
ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนมัธยมครับ เพิ่นมาเที่ยวหา เยี่ยมยามหาลูกศิษย์ นานนานจะมีเวลาว่างครับได้อยู่บ้าน
ค่ะ
ครับ
ว่าไม่ไม่ทางไหนอยู่บ้างครับ
มื้ออื่นไปอยู่ครับ
อ๋อ
ไปแต่เช้าไปพู้นล่ะ สารคามพู้นล่ะ
แต่ละคราว
ออกจากสะ สารคามแล้วก็สิเข้าไปกรุงเทพเลย
จ้ะ
ครับ
ถ่ายทอด
ไปกรุงเทพมื้อเดียวแล้วก็กลับมาอีก ขี่รถไปกลับ
เดินสายตลอด
ของรายการโทรทัศน์ครับ
ตายตลอดเลย
ครับ เดินสายตลอด เอาบางอาทิตย์บางหนึ่งบางสองสามมื้อบางหนึ่งก็ไปกรุงเทพมื้อเดียวกลับคือกันครับ
อ๋อ
ไปกลับไปกลับ
ง่วงนอนเหรอลูก
<laughs> ง่วงนอนบ่
เอาว่า
แต่ว่าขึ้นหอนูบอก
ขึ้นฮอดอยู่จ้ะแต่ว่าหนูบ่มีเวลาไป
บ่มีเวลาไป กะ
หมู่ถามหาเนาะ
โมก็ถามหา
หมู่ก็เบิ่งเบิ่ง
หนูชวนมาแล้วแต่คือเพิ่นบ่มาแหมจ้ะ
ชวนหมู่มาเล่นหมู่ก็บ่มานำแหม
เพิ่นบ่กล้ามา
หมู่บ่กล้ามาเพราะคน
หมู่บ่กล้ามาเพิ่นว่าอุ้ยคุณครูหนูก็อยากอายเพิ่น <laughs> หมู่บ่กล้ามา ก็ถามจะถามข่าวอยู่
ครับ
อยู่บ้านไกลบ่ไปเล่นนำหมู่บ่ว่าซั่น อุ้ยเพิ่นว่ายังว่าจั่งใดล่ะหนูก็บ่กล้า
หมู่ เห็นคนหลายเห็นรถหลายก็สิบ่กล้ามาเนาะครับ
แม่นหนูก็บ่กล้ามาเพิ่นว่า
แต่ก่อนก็เคยมาเล่นมาเที่ยว
ปกติก็ไปไอ้ยกก่อนได้ค่ะแล้วซั่นบ่
ครับ
แม่นจ้ะ
นี่อยู่ใกล้ใกล้ยังบ่กล้ามาเลย
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่กล้ามาอุ้ยคุณครูหนูบ่กล้าไปหาเพิ่นดอกว่าซั่น
ในห้องเหลือจักคน
แต่เหลือคือเก่า เหลือเท่าเดิมนะ อืม อยู่มหกอะเดี๋ยวก็จบแล้ว
สิจบแล้วเนาะอยู่ ม. หก เนาะ
แม่น
เดี๋ยวอีก
หนูก็อยู่มหก
ไอ้มีนาเมษาก็จบแล้ว
แม่นค่ะ
ถ้าแม่นเรียนก็จบ ม. หก แล้ว สิจบ ม. หก แล้ว
หนูก็เห็นอยู่เดะแต่หนูบ่กล้าแวะเพิ่นว่าหมู่ว่า <laughs> อาถามข่าวเพิ่นน่ะนะบ่ได้แวะหากันบ่ลูกว่าซั่น
แต่กี้ครูสอนอิหยังครับ สอนวิชาหยัง
สอนฟิสิกส์ค่ะ
ฟิสิกส์
สอนฟิสิกส์
อ๋อ อั่นครูที่มาว่างหั้นสอนอิหยังเกาะรึที่สองคนน่ะ ที่เพิ่นมาแต่ก่อนน่ะ
หือ
ที่เพิ่นมานี่นะครูนั่น
ผู้ เราจำบ่ได้
ครูที่ปรึกษาบ่หรือครูอิหยังประจำชั้นบ่
อืม
ที่ว่าเพิ่นมาหาน่ะ
อันนี้สอนเลย
ตอนที่เพิ่นสิเอาชุดมาให้นะ
อันนี้สอนเลย
ครูอิหยังนะ
มันบ่รู้ว่าเลาชื่อหยังล่ะลืม
<laughs> ลืม
มันมาหลายแล้วบ่บ่ได้
มาให้พี่อุ๋งอิ๋งตลกไปหาพี่อุ๋งอิ๋งนะ
ถ่ายรูปบ่
ดูไหม
ไปถ่ายรูปเหรอ
อ่ะถ่ายรูป <laughs>
นะ พี่อุ๋งอิ๋งไหมลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อุ๋งอิ๋งเอ้าบอกกล้าวะพี่อุ๋งอิ๋งตลกพี่อุ๋งอิ๋งตอนนั้นหนูหนูยังไม่เกิดตอนพี่อุ๋งอิ๋ง
เอ้า
ตอนนั้นยังบ่ทันเกิด
ร้องเพลง ตอนนั้นหนูยังไม่เกิดใช่ไหมคะพี่ค่ะ
โอ้
ไอ้ลงมา ไอ้มาไอ้ยิ้มด้วยสิเอาไปฝากยายยายเป็น เอฟ ซี พี่อุ๋งอิ๋งนะ ตากับยาย
ลองถ่ายอยู่นี่
อืมตากับยายเนี่ย ดูตลอดนะ
ไปนะ
<laughs> ชี้นิ้วเลย
อ้าว
ฮะ
อืม
ซื้อเลขทะเบียนบอก
ตากับยายเนี่ย เอฟ ซี พี่อุ๋งอิ๋งมากนอนอยู่บ้านติดตามผลงานตลอด
เอลีตำ อืม
นี่ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนครับ มื้อนี้ครูเพิ่นมาเยี่ยม
เอากล้องเอามา
นานนานจะมี
มาหมด
อะไรนะ
เวลาครับ เวลาตรงกัน
มาหาแม่ไผ่แล้ว
ครูสอนอยู่โรงเรียนมัธยมโพนค้อครับ ตั้งแต่อยู่ ม.ต้นนะครับ
หนึ่งสอง
เนี่ยกดไลค์เยี่ยมให้พี่หญิงเลย
สาม
อยู่หน้าโอเค
บอกเลย
มื้อนี้ก็อากาศร้อนแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้
เป็นคนจริงเหมือนพี่หญิงนะ
ดูฝรั่งมา
มีอันนั้นบ่
ใช่ไหม
ตุ๊กตาบ่
ให้หนูโตมาให้หนูเก่งเหมือนพี่หญิงนะ
ตุ๊กตาให้น้องบ่
ป้าวัน
เออ บอกเพิ่นเอาตุ๊กตามาให้แหน่
นั่นน่ะหนูโตมาให้หนูเก่งเหมือนพี่หญิงนะลูก
เออ เลือกตัวงามงามมาให้แหน่
ร้องเพลงพอๆไม่ลองอยู่นะ
ตากับยายอยู่บ้านมักแห้ง
ครับ
แต่ว่า
ติดตามมาก
อะไรนะ ชื่ออะไรไม่ฉายเหรอ
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาตุ๊กตาให้ เดี๋ยว
มันจะทำตกของพี่นะลูกมันจะตกของพี่นะลูก
ไป
เลือกตุ๊กตาตัวสวยสวยให้
เดี๋ยวใส่ไปจ้ะกำลังใส่
อืม
อะไรลูก อะไรเนี่ย มีไฟฉายใหญ่ดีไม่ใหญ่เลย
จานใหญ่มาก
น่าหรอก เป็นของของพี่
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม้องทุกบ่อนครับ ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ
อยู่ตรงนี้
ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ทางเพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
วันที่สามสิบก็พาเพื่อนมาสวัสดีเพื่อนอยู่โรงเรียน
พี่น้องเข้ามาเบิ่งก็ส่ำพี่น้องให้รางวัลมาลัยน้ำใจครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ
ไม่รู้ว่าจะไป
ฮะ
วันที่สามสิบมันกลับบ้านอยู่บ่
สามสิบ สามสิบเดือนใด
วันที่แหละวันศุกร์นะ
เดี๋ยวนี้
เอ้า เราก็อยู่บ้านตั่วแม่นบ่
เขาเขาไปโรงเรียนบ่ไปที่
เดี๋ยวดูก่อนจะว่างบ่ ถ้าว่างเดี๋ยวครับ
เพราะว่า
ครับ
จัดจัดกิจกรรมวันวิทย์ให้
อยากไปเบิ่ง
ได้เด็กเขาบอกกับเพื่อน
เอ่อ ไปเที่ยวหาหมู่เก่าบ่ อ่า
ไปเรียน
อยากไป
ได้ถ้าว่างก็ได้
ตอนเพื่อนอยู่มสี่ตอนอยู่มสี่หนูแล้วหนูก็เป็นตัวแทนห้องนะขึ้นใส่ชุด
ตอนอยู่ ม. สี่ก็ใส่ชุดรีไซเคิลเดะ
กระแมนเพื่อนอยู่
ครับ
แมนเพื่อนถือตอนมหาเพื่อนกะมูเพื่อนถือ
ครับ
อันนี้นี่มหก
หมู่สิบ่ คันว่ารู้ว่าสิไปหมู่สิบ่ดีใจอยู่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ถ้าถ้าว่าง
ไป
เซอร์ไพรส์
นะได้
เที่ยวว่าหั้นน่ะหมู่ หมู่ก็แล่นหนีเบิดเดะ ไปฮอดโรงเรียนแหม
หนูไปเป็น
หมู่ผู้ชายแล่นหนีเบิด
กระ กระถามครูครูกระถามอยู่ว่าเป็นยังลูกว่าสั่น
หมู่ผู้หญิงผู้ชายน่ะ
หนูเขินหนูไม่รู้จะทำตัวยังไงหนู
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย
แล้วก็แบบ
แล่นหนีเลยเดะครับ
เร็ว
<laughs> ผมถือโทรศัพท์เข้าไปว่าจะไปถ่ายคลิปเพิ่นแล่นหนี
คือแบบว่า <laughs> อยู่ๆเพื่อนกลายเป็นคนดังมันก็แบบว่าหนูก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงนะคุณครูแบบนะ พอดีค่ะบ่แม่นว่างวันที่สามสิบ
อืมชอบมากชอบมาก
อ่า เดี๋ยวดูก่อนครับจะว่างบ่เพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดเพิ่นจะเปิดวงสองนะ
เดี๋ยวหมู่โทรไป
แต่วันที่สามสิบถ้าได้อยู่ก็ ก็บ่ทันได้ไปก็อาจจะแวะไปครับ
ว่าง ขับไปเล่นได้
ครับ อยู่ใกล้ใกล้บ่เป็นหยัง
ไปแวะหาหมู่หา
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม้องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
สงสัยล่ะลูก
ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official ครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
ทำไมไฟฉายไม่มีอันเบ้อเร่อเลย
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ไฟฉายพี่